ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนในรถยนต์นะครับ ก็เพิ่งแกะจากกล่องเมื่อสักครู่เลย แกะจากถุงนะครับ ก็ที่สั่งมานะเป็นสีขาวนะครับ พอดีสีดำทางร้านหมดนะครับ ก็ข้างกล่องก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็รายละเอียดนะครับ แล้วก็มาดูสเปคนะครับ สเปคของมันนะครับก็เป็นพลาสติก ABS นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 450 กรัมนะครับ แล้วก็ ส่วนขนาดนะครับก็ตามนี้เลย พัดลมมี 3 ตัวนะครับ speed ของพัดลมนะครับ 4,500 รอบนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขนาด 1.5 วัตต์ นะครับ โวลต์ rate นะครับอยู่ที่ 2.4 โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็น 2 AA นะครับ คูณ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ก็คือ 6 ชั่วโมง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยครับ ชึบ นะครับ ก็จะมีคู่มือมานะครับ แล้วก็มียางนะครับ อันนี้ไว้ใส่ตรงกระจกนะครับ แล้วก็มีชิ้นเล็ก 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็มี QC ให้มา 2 อันเลย นะครับ น่าจะผ่านมาตรฐาน นะครับคราวนี้มาดูตัวพัดลม นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรละ นะครับ พัดลมก็มีเท่านี้เอง ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ให้นะครับ สีขาวนะครับ ก็สวยดี นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ นะครับ ไว้เกี่ยวตรงที่กระจกนะครับ นะครับ ก็มาลองทดสอบกันดูครับ ก็ถือว่า หมุนจี๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดได้รับแสงไฟนะครับ ไฟเขาก็จะติดด้วย เหมือนจะชาร์จไปในตัวนะครับ อันนี้ถ้าปิดปุ๊บ นะครับไฟเขาก็จะติดแบบนี้ นะครับ ก็คงจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ นะครับ กดเปิดนะครับ สลับกันครับ ใช้แบต นะครับ ก็สามารถควบคุมได้ครับ พัดลมทั้ง 3 ตัวมีสวิตช์ให้ ส่วนแบตที่ให้มานะครับ น่าจะให้มา 2 ก้อนนะครับเนี่ย นะครับ 2 ก้อน นะครับ เป็นถ่าน ลิเธียมไอออนนะครับ แบตเตอรี่แบบชาร์จได้นะครับตัวนี้ IN Max อะไรเนี่ยนะครับ2ก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย บวกลบ นะครับคงไม่ใช่ลิเธียมมาเป็นนิกเกิลอะไรนี่ครับ เป็นฐานชาร์จแล้วกันนะครับประมาณนี้ ก็ปิดฝานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงก็ น่าจะพอตัวอยู่ นะครับ ลมก็ออกดี นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองติดตั้งในรถยนต์กันดูครับ ครับเดี๋ยวไปติดตั้งในรถยนต์กันครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองติดตั้งกันดูนะครับแต่อันนี้พอผมติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับ มันเกะกะเพราะว่า รถของผมเองเนี่ย มันมีคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับ มันก็เลยเกะกะ แล้วคิ้วตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแคบด้วย นะครับดันขึ้นไปนี่ติดนะครับติดตรงนี้เลย นะครับผมก็เลย ถอดทิ้งไปเลยครับ ไม่ใช้แล้วตัวนี้นะครับถอดทิ้งไปนะครับแล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาติดด้านหลังแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปข้างในเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็เอามาต่อนะครับ ก็เอามาเสียบ นะครับ เอามาเสียบ เขาก็รับแสงได้เหมือนเดิมนะครับ ทำงานได้เหมือนเดิมอันนี้เดี๋ยวลอง เสียบขึ้นไปนะครับ นะครับ แน่นครับ แค่นี้ก็พอละช่องนี้เหลือนิดเดียวเองนะครับ จริงๆไว้แถวๆนี้ก็ได้นะไม่ต้องไปไอ้นี่นะครับ นะครับ ไม่ต้องแน่นมาก นะครับแต่แน่นก็ได้ครับโอ้โหก็ไม่ขยับเลยครับ ก็ไปดูด้านนอกกัน ลมก็ออกดีครับตรงนี้ นะครับอันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมติดไว้แถวนี้ดีกว่านะครับ มันก็เป็นล็อกของมันพอดีนะครับ นะครับ เราก็ต้องหรี่กระจกบานอื่นไว้ด้วยเนี่ยลมจะเข้า แต่ก็ไม่ได้เข้าแรงนะครับ เข้าเบาๆ นะครับ ถามว่าลดความร้อนไว้ได้ไหมก็ ผมว่าระดับหนึ่งครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ